สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผมประธานในกระอุรำครับ
ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรกเนี่ยเอาเรามีอะไรที่จะระบายเพื่อนฟังไหม
ครับตั้งแต่มาวันแรกกระโดดนะครับลุกหมอบลุกหมอบ หมอบยังไม่ทันลุกเลยหมอบอีกแล้ว เช็ดกำลังจะเช็ดเงี้ยหมอบอีกแล้ว
เราจะให้เพื่อนเรามาระบายความในใจให้ฟังนะ ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรกเอาคนแรกก่อนรายงานยศชื่อ
ผมประธานในกระอุรำครับ
ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรกเนี่ยเอาเรามีอะไรที่จะระบายเพื่อนฟังไหม
ครับตั้งแต่มาวันแรกกระโดดนะครับลุกหมอบลุกหมอบ หมอบยังไม่ทันลุกเลยหมอบอีกแล้ว เช็ดกำลังจะเช็ดเงี้ยหมอบอีกแล้ว ผมก็เลยอยากให้ สิเป็นเปลี่ยนความคิดบ้างครับ
ได้โอเคอะไรอีก
ครับ
อะไรอีกมีอะไรอีกไหม
ผมอาบน้ำกำลังจะเทขันแรกยังไม่ได้เทเลย ปิดเลย1 นาทีผมไม่รู้ทำไง ผมก็ยอมที่เป็นจริงๆนะครับกับผู้ช่วย ครับ
อะไรอีก
เรียนมาอยู่นี่ผมก็ได้ชีวิตแปรงฟันทุกเช้าครับอยู่บ้านไม่เคยแปรงฟันครับ
อะไรอีกอ่ะอะไรอีกมีอะไรอีกได้อะไรอีกที่เราเป็นทหาร
ครับ ครับ เป็นทหาร ผมก็งงอยู่กับ เตรียมร่วมพอแต่ผมกำลังมัดรองเท้าใส่รองเท้าร่วม 5 นาทีเร็วมากเลยผมยอมจริง10 เวนนาฬิกา10 เวนสุดยอดเลย เตรียมร่วม ร่วม เตรียมร่วมแล้วร่วมแล้วโอ้ผมยอมเลยนาฬิกา10 เวนครับ ผมยอมเลย
เอาเวลากินข้าวอ่ะเวลาเยอะไหมเวลากินข้าวเนี่ย
เวลากินข้าวคือกินข้าวพอกินดังๆหน่อย1 นาทีผมก็กินเอาอยู่เอาบางทีก็ติดคอแต่ไม่กล้าบอกใคร ผมยอมสิบเวนจริงๆเลย
อยากให้สิเปลี่ยนอะไรบ้างอยากให้
ให้สิบเวนเปลี่ยนแบบ ลุกโมบก็ให้เช็ดเหงื่อเนอะแล้วแบบนี่ มัว มองอีกแล้ว มองอีกแล้ว ไม่ให้โอกาสอาหารเลยสิบเวน ผมยอมเลย
อ๋ออยากให้สิบเรียนเพิ่มเวลาคือในการลุกขึ้นมาอีก
ใช่ครับแบบอย่างนี้ให้แบบลุกมานิดหนึ่งก็ได้
หมอบ
มอบอีกแล้ว
โอเค แล้วอะไรอีก
ครับ
เวลาอาบน้ำ
เวลาอาบน้ำครับ
อยากให้มีเยอะๆแล้วก็อะไรกินข้าว
ให้มีเยอะๆครับ เวลากินข้าวครับ
เสียงดังได้
ดังได้ครับ
คุยกันได้ไหมกินข้าว
ไม่ได้ครับแต่เสียงดังได้ครับ
โอเค ไอ้นี่ มีอะไร
กันครับ
เหมือนกันมาด้วยกัน
ครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ